กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือ Win Win War Thailand otop Junior Season 3 สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรุ่นเยาว์นะครับ บอกเลยครับว่าทีมสุดท้ายในวันนี้เนี่ยนะครับ มาคว้าหัวใจจากคณะกรรมการเต็มๆแน่นอน เพราะว่าความน่ารักของเขาตอบโจทย์หมดทุกอย่างทั้งธุรกิจ ทั้งสังคม ทั้งสิ่งแวดล้อม ไปพบกับทีมที่ชื่อว่า ต้นอ่อนทานตะวันเพาะฮัก จากโรงเรียนบ้านแม่ทราย คุรุราชเจริญวิทย์จากจังหวัดแพร่
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมต้นอ่อนทานตะวันเพาะฮัก พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านแม่ทราย คุณราชเจริญวิทย์จังหวัดแพร่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะคะ คือผักแผ่นอบกรอบที่ทำมาจากต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ผลิตภัณฑ์ช่วยสังคมและสิ่งแวดล้อมคือ 1. เราได้สอนสังคมปลูกต้นอ่อนทานตะวันเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนครับ 2. ซื้อดินจากชุมชนเพื่อมาปลูกต้นอ่อนทานตะวันครับ 3. เราเป็นพ่อค้าคนกลางรับต้นอ่อนทานตะวันจากชุมชนเพื่อมาแปรรูปเป็นผักแผ่นอบกรอบครับ
ผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะคะ รักสุขภาพเสริมสุขภาพเหมาะสำหรับกรรมการและทุกๆท่านเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมต้นอ่อนทานตะวันเพาะฮัก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลย เตรียมตัวให้ดีนะครับ ขอให้โชคดีครับ 3 นาที เริ่มครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมต้นอ่อนทานตะวันเพาะฮัก พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านแม่ทราย คุณราชเจริญวิทย์จังหวัดแพร่ค่ะ
วันนี้เรามีผักมานำเสนอ
เฮ้ย เราไม่ชอบกินผัก
ลองฟังดูก่อน เรามีต้นอ่อนนะ
ขอเลือกต้นอ่อนหน่อย
เรามีผักแผ่นนะ
ขอเลือกผักแผ่นหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางผักแผ่นที่เดิมได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เลือกแล้วช่วยมากินผักแผ่นให้หน่อย อยากให้เธอหันมารักตัวเอง หันมารักตัวเอง
นี่ลองเปิดใจดูก่อน นี่คือนวัตกรรมใหม่ เปลี่ยนแผ่นให้เป็นผัก
เฮ้ย
เปลี่ยนผักให้เป็นแผ่น
เฮ้ย
เอาถูกแล้ว
อ๋อ
นี่เราอยากรู้ไหมว่าผักแผ่นของเรามีประโยชน์ต่อสุขภาพยังไง
ยังไง
งั้นเรามาฟังกัน
นี่คือผักแผ่นอบกรอบเด็กๆชอบต้นอ่อนทานตะวัน กินดีเคี้ยวเพลินเคี้ยวมันเด็กๆชอบการทานมากินได้กรอบกรอบอร่อยถูกใจลองทานดูใหม่มีไฟเบอร์สูง
กลุ่มของพวกเราได้เริ่มตั้งแต่ปลูกต้นอ่อนทานตะวัน ผลิต แปรรูป จำหน่าย เมื่อต้นอ่อนทานตะวันของเราเกิดสภาวะผลผลิตล้นตลาด เราจึงได้นำต้นอ่อนทานตะวันของเรามาแปรรูปเป็นผักแผ่นอบกรอบ ซึ่งขั้นตอนของเรามีวิธีทำง่ายๆคือ 1. เราจะนำต้นอ่อนทานตะวันไปล้างน้ำให้สะอาด 2. แช่น้ำเกลือ 3. เราจะนำไปต้มและน็อกน้ำเย็นให้เร็วที่สุด 4. เราจะนำไปปั่นแยกน้ำออกจากกากนำกากไปปรุงรส 5. เราจะนำไปขึ้นรูป 6. เราจะนำไปนึ่งและตัด และขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำไปอบความร้อนและแพ็คเพื่อจำหน่ายค่ะ
ค่ะเริ่มจากนี้นะคะผักแผ่นของเรายังคงคุณค่าทางสารอาหารเหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ที่สนใจมารักสุขภาพของตัวเองค่ะ
กำไรต้นทุนของเรานะครับจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1 ต้นสดต้นสดของเรา 1 ถุงจะมีน้ำหนัก200 กรัมราคา30 บาทต้นทุน5บาท25 สตางค์กำไร14บาท75 สตางค์ครับ 2. ผักแผ่นอบกรอบของเรา 1 ถุงจะมีน้ำหนัก20 กรัมราคา30 บาทต้นทุน17บาท15 สตางค์กำไร12บาท85 สตางค์ครับ
ตัวเองลองเปิดใจให้ผลิตภัณฑ์ของเราดูได้นะคะ
ทีมต้นอ่อนทานตะวันเพาะฮักขอขอบคุณค่ะ
โอ้ความจำสุดยอด
ต้องบอกเลยว่า present ได้ดีมากเฮ้ย กรรมการท่านแรกที่จะถามมีเวลา1 นาทีจะเริ่มด้วยอาจารย์อ้อมไหมครับ
ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยก่อนที่จะแปรรูปเนี่ยเขาเอาไปทานยังไงคะ
ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูค่ะเช่นผัดต้มหรือว่าไปใส่มาม่าหมูกระทะก็ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทำเป็นแผ่นกรอบแล้วไม่ขายต้นอ่อนทานตะวันแบบสด
เราอยากให้ทานต้นอ่อนทานตะวันแบบง่ายขึ้นนะคะเราจึงนำมาแปรรูปเป็นผักแผ่นอบกรอบ
ราคา30 บาทนี่ขายได้ดีป่ะ
ขายได้ดีค่ะเราขายได้ 400-500 ออเดอร์แล้วค่ะ
โอ้ เหรอ
ค่ะ
ยอดเยี่ยม
หมดเวลาครับไล่ต่อเลยครับคุณแปมครับเชิญครับ
ขายดีขนาดนี้เนี่ยวัตถุดิบเอามาจากไหนครับ
ก็มีทั้งปลูกเองแล้วไปรับจากชุมชนค่ะเพราะว่าอยากให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มค่ะเราจึงไปรับจากชุมชนมา
ซื้อที่ราคาเท่าไหร่คะ
ซื้อกิโลละ80 บาทค่ะเราเพราะว่าเวลาในการแปรรูปค่ะเราต้องใช้ต้นอ่อนทานตะวันเป็นจำนวนมากหลังจากเรานำไปปั่นแล้วแยกน้ำออกจากกากแล้วจะเหลือแค่400 กรัมค่ะ
แล้วนอกจากนั้นไปสอนเขาทำ ผักแผ่นอบกรอบหรือว่าคุกกี้อะไรต่างๆได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ไปสอนทำค่ะเพราะว่าแต่เราก็มีแผนที่จะไปลงสอนให้ชาวบ้านหรือในชุมชนนะคะมีรายได้เพิ่มเติมค่ะ
ชุมชนที่ขายต้นอ่อนทานตะวันให้เรานี่มีสักกี่ครอบครัวคะ
20-30 ครอบครัวค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนหนูที่ตำบลนะคะเป็นตำบลเล็ก
เป็นรายได้เสริมของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เรียบร้อยครับหมดเวลาครับมากรรมการท่านสุดท้ายครับคุณเจครับเชิญครับ
นี่ตั้งแต่ฟังคำถามมานี่ยังกินไม่หยุดเลยนะครับ
อร่อย
คือมันอร่อยแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆเลยตอนนี้มีกี่รสครับ
ตอนนี้นะคะเรามีแค่1รสค่ะแต่ในอนาคตเรามีแผนว่าเราจะทำหลายรสเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบลองทานในหลายๆรสค่ะ
เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ได้ไหมลูก
ไม่สามารถเปลี่ยนได้ค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะต้องอยู่ในถุงทึบอะค่ะไม่ให้แสงเข้าไปเพราะว่าถ้าแสงเข้าไปอาจจะทำให้แบบผลิตภัณฑ์ของเราเสื่อมลดลงค่ะจึงต้องใช้ถุงแบบนี้ค่ะ
อาจจะต้องไปคิดว่าทึบแสงยังไงให้มันรีไซเคิลได้เนาะ
ค่ะ
หมดเวลานะครับพี่เจครับถึงเวลาให้หัวใจกันแล้วครับดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่ เราเริ่มจากคนใจดีคนแรกก่อนเลยอาจารย์อ้ออาจารย์อ้อครับอร่อยขนาดนั้นแล้วให้กี่ดวงครับ
อร่อยจริงๆ ตอบก็ฉะฉาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยม ขอให้เต็มค่ะ
มาแล้ว50ดวง เอาละท่านต่อไปครับคุณแปมครับให้หัวใจกี่ดวงครับ
ติดนิดเดียวคือเรื่องแพคเกจจิ้งเพราะว่าทุกอันเนี่ยมันไม่ค่อยรักโลกเลยนะทั้ง3แบบขอหักไว้สัก10คะแนนนะคะ40 ค่ะ
มา 40ครับรวมเป็น90ดวงแล้วนะฮะอยู่ที่คุณเจ จะได้หัวใจกี่ดวงครับ
ให้เต็มครับ
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
อร่อยหยุดกินไม่ได้โปรเจกต์คิดมาดีตอบได้หมดทุกเม็ดชุมชนได้ประโยชน์ต่อยอดได้เอง
ทีมต้นอ่อนทานตะวันเพาะฮักเนี่ยนะครับได้ไปแล้วครับ140ดวง ในทั้งหมดที่เคยแข่งขันกันมาตอนนี้คุณอยู่ที่หนึ่งร่วมแล้วครับอุ้ยพี่หอยดูหมดแรงเลยอะ
ก็มีแค้นๆนิดๆแต่ดีใจกับน้องครับมากกว่าว่าได้คะแนนเยอะเลยเชิญครับหนึ่งดวงครับโอเคดีใจไหมจ๊ะ
ดีใจกับน้องของดีเอาหัวใจไปคนละดวงครับ ดีเก่งมากเก่งมาก
ดีใจนะ
นะฮะเอาละครับยินดีด้วยนะครับ
สุดยอด
140ดวงครับ
เชิญครับ
อร่อยไหมล่ะ
ผมยังไม่ได้กินเลย
เอาพี่เจไม่แบ่งเลยเหรอ
ไม่แบ่งกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่ตลอดเวลา
เก็บไว้คนเดียวเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะวันนี้เรามาสรุปแรงกิ้งกันดีกว่า
ไปดูกันนะครับว่าผลประกอบการเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้แรงกิ้งของเราเป็นดังต่อไปนี้ครับ
การแข่งขันผ่านไป 4 สัปดาห์ ทีมที่คว้าหัวใจไปได้มากที่สุดได้แก่ ทีมชุมนุมโคกขามฟาร์มเกษตร และทีมต้นอ่อนทานตะวันเพาะฮักได้หัวใจไป 140 ดวง ทีม Story of Life Berry และทีม Crystal Crunch ได้หัวใจไป 130 ดวง ทีมโคโค่ดินแดง และทีมอีลาหมอนกิ่ว ได้หัวใจไป 120 ดวง ตามมาด้วยทีมเพาะความรู้ ทีม BSF แอดพังทุย ทีมหมูชั่วโมงเส้นเมืองตราดอร่อยสง่าทิ และทีม BCC Innovation Link ได้หัวใจไป 110 ดวง
โอ้โห เป็นไงครับที่หนึ่งร่วมที่หนึ่งร่วมมาแล้วคุณมีระดับท็อปผมก็มีระดับท็อปครับคุณหอย
ครับผมแต่นะฮะผมต้องบอกเลยว่าคุณยังต้องอาศัยปุ๋ยอัดเม็ดเพื่อที่จะไปปลูกต้นอ่อนทานตะวัน
แต่ต้นอ่อนทานตะวันของผมวัวของคุณน่ะกิน
ถือว่าอาศัยซึ่งกันและกันแล้วกันนะฮะ
เป็นวงจรของเราทั้งสอง
ครับยังเหลือนะยังเหลือน้องๆอีกหลายๆทีมนะฮะ
ยังเหลือ ใช่
มาเลยแล้วมาขโมยหัวใจจากท่านคณะกรรมการให้ได้เยอะๆนะฮะชิงทุนรางวัลการศึกษานะครับ 200,000 บาทพร้อมทริปเรียนรู้นวัตกรรมเพื่อสังคมในฝันด้วยนะครับ
บอกเลยว่าน้องๆทุกคนเก่งหมด
ครับ
มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เอานวัตกรรมใหม่ๆมานำเสนอกับพวกเราความสนุกแบบนี้เจอกันได้นะครับในสัปดาห์หน้ากับรายการ Win Win War Thailand otop Junior Season 3 สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรุ่นเยาว์วันนี้ลากันไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ายังมีนักธุรกิจรุ่นเยาว์อีกหลากหลายทีมจากทั่วประเทศที่พกความทุ่มเทและความมั่นใจมาอย่างเต็มร้อย
ผูกรักมัดย้อม
พร้อมมานำเสนอแผนธุรกิจที่เอื้อประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม
ผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นพวกปูนาดอง จริงๆแล้วมาจากจังหวัดพิจิตรทำไมไม่จับจระเข้ไปดองครับ
มันจับยากครับ
อ๋อมันจับยาก
ติดตามชมและส่งกำลังใจให้น้องๆกันได้ใน Win Win War Thailand otop Junior Season 3 สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรุ่นเยาว์
อมรินทร์ทีวี